สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูจะมาสอนการสร้างเกมเก็บ Apple นะครับ มีวิธีการดังนี้ ก่อนอื่นนะครับ เราไม่ใช้ตัวละครแมวนี้แล้วให้กดลบออกไปนะครับ แล้วก็มาในส่วนของ Backdrop ก็คือเลือกพื้นที่ของฉาก ในที่นี้นะครับครูจะใช้รูปทะเลทรายนะครับ ในการเป็นพื้นหลัง จากนั้นครับให้นักเรียนไปเลือก Choose Sprite มาสองอันก็คือครูเลือกเป็น Apple และก็เลือกชามในการรับ Apple ขึ้นมานะครับให้กำหนดขนาดของ Apple นะครับ ให้มันเล็กลงนะครับ ให้เล็กลงเหลือสักหกสิบนะครับ แล้วก็ชามนะครับเลื่อนลงมา ชามในการรองรับหรือภาชนะในการรองรับอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบตอนนี้นะครับชามมันไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ดังนั้นเราจะต้องมาใส่โค้ดให้กับชามใบนี้ โดยไปที่คำสั่งโค้ดนะครับ เลือกคำสั่งก็คือ event นะครับ when click คำสั่งเมื่อมีการทำเกิดขึ้นนะครับ โดยการคลิกใช้คำสั่ง control forever นะครับ แล้วก็ใช้ if เข้ามาเป็นเงื่อนไข if ก็คือ sensing นะครับ ไปที่ sensing ก็คือเมื่อมีการ เมื่อมีการกดปุ่มนะครับ คลิกไปทางด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้าย ไปที่ motion ก็คือให้มันเคลื่อนไหวไปยัง change x นะครับ change f x by สิบนะครับกำหนดให้ change change x by สิบนะครับคราวนี้เราจะให้ไปทางขวาก็เพียงแค่ duplicate if นะครับ เงื่อนไข แล้วก็เปลี่ยนจากซ้ายเป็นขวาอ่าเปลี่ยนซ้ายเป็นขวานะครับ แล้วก็เปลี่ยนลบสิบนะครับ เปลี่ยนจาก right เป็น left แล้วก็ลบสิบเพียงเท่านี้นะครับ โปรแกรมการควบคุมของชามก็สามารถเคลื่อนไหวนะครับ ซ้ายขวาเพื่อไปรับ Apple ได้ ถัดมาครับเราจะเขียนให้ Apple ตกลงมาจากท้องฟ้า โดยการคลิกที่ sprite ของ Apple นะครับ เพื่อเข้าไปเขียนโค้ด ในการเขียนโค้ดนะครับ เราเริ่มจากคำสั่งก็คือ event นะครับ when click เหมือนเดิมนะครับ เกิดจากการคลิกเริ่มธงสีเขียวนะครับ ให้มันทำงานก็คือเริ่มแรกไปที่ look ก็คือซ่อน ซ่อน Apple ก่อนนะครับ ใช้คำสั่ง hide สังเกตว่าเราใส่ hide นะครับ มันจะหายไปนะครับ hide แล้วก็มาที่คำสั่ง control forever นะครับ ก็คือให้มันทำงานตลอด โดยนะครับ wait ก็คือให้มันเกิดขึ้นนะครับ ให้มันเกิดขึ้น wait หนึ่งวินะครับ แล้วกำหนดให้มันสร้างตัวมันเองก็คือสร้าง Apple นะครับ ตัวมันเอง clone of myself ทุกๆหนึ่งวิก็คือสร้าง Apple ในการ random ทุกๆหนึ่งวินะครับอ่าตอนนี้คือกำหนดการเกิดของมันทุกหนึ่งวิ แต่มันจะเกิดได้ มันจะเกิดขึ้นด้วยคำสั่งนี้ครับ when when I start a clone หมายความว่าคำสั่งนี้จะเป็นคำสั่งในการสร้างนะครับ สร้าง Apple ออกมา โดยการ copy รูปภาพนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งก็คือ look show นะครับ show เอาคำสั่ง show ออกมานะครับ show โดยการให้มันเกิดอ่านะครับ ไปที่ motion นะครับ go to x y นะครับ go to x y ให้มันเกิดในแนว x โดยการ random นะครับ โดยการ random ก็ไปที่ operator เลือก pick random นะครับอ่าตำแหน่งของมันก็คือ สองร้อย นะครับ เกิดในแนว สองร้อย กับลบ สองร้อยสี่สิบ คือแนวนอนนะครับ y หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อ่าลองรันดูนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คืออ่า y คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คือไปตรึงแนวด้านบนนะครับ เกิดจากด้านบนอ่าแล้วก็ส่วน x นะครับ เกิดแนวนอนนะครับ จาก สองร้อย ถึง สองร้อยสี่สิบ จากมุมซ้ายไปขวานะครับอ่าแล้วเราก็จะให้มันทำการใช้คำสั่ง forever นะครับ forever เพื่อให้มันตกลงมานะครับ ให้มันตกลงมาโดยใช้คำสั่ง motion Change by y ลบห้านะครับ change by y ลบห้า ใส่ลบห้าปุ๊บสังเกตครับ มันเริ่มตกลงมาอ่าเรา stop refresh ก็คือตกลงมาช้าๆนะครับ ลบห้า อ่าเงื่อนไขถัดมา if ก็คือเมื่อมันตกมาแล้วมัน ถูกมันสัมผัสกับ ภาชนะรองรับนะครับ อ่าให้มันเก็บคะแนนด้วยนะครับก็คือไปที่คำสั่ง if นะครับ if if เมื่อนะครับเมื่ออะไรเมื่อ ไปที่ sensing ครับเมื่อมันมีการ touching นะครับ touching touching กับอะไรครับ touching กับภาชนะก็คือรูป bowl นะครับ touching bowl นะครับ ให้มัน touching กันอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับอ่าไปที่ control เลือก wait นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า วินาทีนะครับถ้านานกว่านี้เราจะไปเก็บ ลูกผลไม้ผลอื่นไม่ทันนะครับให้มัน touching อ่า นะครับลองดูนะครับ touching แต่ตอนนี้มันยังไม่ทำมันยังไม่ทำลายพอ touching เสร็จแล้วนะครับให้มันหายไปโดยการทำลายตัวเอง นะครับ touching delete clone อ่า ใส่ลงไปนะครับปึ๊บ touching delete clone อ่าเราลองวิ่งไปรับดูครับปึ๊บ touching แล้วก็มันทำการลบก็เหมือนกันที่มันตกลงไปในภาชนะนั่นเองปึ๊บ ปึ๊บนะครับ อ่า ถัดมานะครับ อ่าเราต้องการให้มัน ถ้ามันตกแล้วนะครับให้เกมมันหยุดหรือ game over แบบไหนนะครับเราก็ต้องเขียนมันเพิ่ม โดยวิธีการก็คือ นะครับ วิธีการก็คือไปที่คำสั่ง i when start นะครับ i when start เลือกคำสั่ง forever นะครับ forever อ่าเลือกคำสั่ง if นะครับ if if อ่าไปที่ operator นะครับทำการตรวจสอบเมื่อ น้อยกว่านะครับใช้คำสั่งน้อยกว่า น้อยกว่า อ่าแล้วก็ไปที่ motion y position นะครับเอาตำแหน่ง y position เมื่อมันลงมาต่ำนะครับเมื่อมันลงมาต่ำก็คือระนาบนี้ครับ ต่ำกว่าร้อยลบ ร้อยหกสิบนะครับ ให้มันทุกอย่างนั้นหยุดการทำงานไปที่ ไปที่ control นะครับแล้วเลือกคำสั่ง stop on มาใส่ในบล็อกนี้ นะครับ ในบล็อกนี้ปุ๊บลองรันดู เราลองรันดู ถ้ามันตกลงมาเกินนะครับ อ่าลืมคำสั่ง forever นะครับ มี forever ด้วยนะครับ มี forever ด้วย ใส่ forever เข้าไปด้วยนะครับ อ่า คราวนี้ใส่ไปปุ๊บ สังเกตนะครับ อ่า มันจะหยุดการทำงาน เมื่อกี้ลืมใส่คำสั่ง forever ดังนั้นนะครับ ก่อนที่จะใส่ if ให้ใส่ forever อ่า ทดสอบใหม่ครับ เมื่อกี้ต้องตรวจสอบเงื่อนไขตลอดเวลาปุ๊บ อ่า ทุกอย่างจะหยุดการทำงาน แต่ตอนนี้นะครับ เรายัง เราจะให้มันมีการเก็บคะแนนนะครับ การเก็บคะแนน ให้กับ อ่า ให้กับเมื่อเรารับได้นะครับ ก็เราไปที่ส่วนของ variable นะครับ ตั้งชื่อตัวแปรว่า score score กดโอเคปุ๊บนะครับ ตอนนี้คำว่า score เกิดขึ้นมุมบนซ้ายนะครับ อ่า เราจะเอาคำว่า score เนี่ยครับ มาใส่ที่ภาชนะตอนที่เราเอาไปรองรับก็คือท่อนที่มันบอกว่า if touching below นะครับ เราก็เอาคำว่า set นะครับ เอาคำว่า change นะครับ change มาต่อท้ายคำสั่งนี้นะครับ change score นะครับ รับแล้วได้ค่าก็คือ หนึ่งผลต่อ สิบ คะแนนเราลองเอาไปรับดูครับปึ๊บ อ่า มันเก็บคะแนนแล้วนะครับ สิบ คะแนน อ่า นะครับ สิบ คะแนน อ่า สังเกตว่าครับพอมันตกลงมาแล้ว คะแนนเราอยู่ เจ็ดสิบ เราลองเริ่มใหม่นะครับ เริ่มกดรันใหม่ปุ๊บ อ่า คะแนนมันไม่เริ่มต้นใหม่นะครับ ไม่มีค่าเท่ากับศูนย์ดังนั้นโปรแกรมยังไม่ครบถ้วน อ่า เราจะต้องไปเซตค่าสกอร์ให้เท่ากับศูนย์ก็คือไปที่ blow นะครับ ก็คือเมื่อเริ่มต้นในการสตาร์ทนะครับ ให้เอาคำสั่ง set นะครับ มาใส่เหนือ forever อันนี้ ให้มีค่าเมื่อเริ่มต้นการเล่นทุกครั้งมีค่าคะแนนเท่ากับศูนย์อ่าลองดูนะครับ อ่าเราเก็บคะแนนไปปุ๊บอ่าสามผลสี่ผลสี่ผลสี่สิบปุ๊บเราปล่อยดูปุ๊บ อ่ามันล็อกคะแนนที่สี่สิบเมื่อเรากด start นะครับ มันจะเริ่มค่าที่ศูนย์อ่านี้นะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้หวังว่านักเรียนคงจะพอทำกันได้นะครับ อ่าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ